สวัสดีค่ะเบื้องต้นนี่จับกุมแล้วใช่ไหมคะพี่รอแถลง
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ ใช่
จับกุมแล้วใช่ไหมคะเจ้าตัวเขาก็เขามามอบตัว
จับ เขามามอบตัว มอบตัว
มอบตัวเมื่อวาน
เช้า
เมื่อเช้าแล้วก็เดี๋ยวพี่จะแถลงรายละเอียด
เดี๋ยวแถลงรายละเอียดให้ฟัง
โอเค
นะ อ๋อแล้วอยู่กับเขาได้เรียนเท่าไหร่คะ
ตั้งแต่ปลายปี63ถึงจนวันค่ะ จนถึงวันที่เกิดเรื่องค่ะหนูไม่ได้กลับบ้านเลย
อ่า แล้วเราใช้อะไรใช้ไฟฟ้าช็อตด้วยเหรอ่ะ
มีเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะมีเครื่องใช้ไฟฟ้ามีไม้ มีมือมีอลูมิเนียมค่ะ
ไม้ อ่า
แล้วก็ล่าสุดมีน้ำยาล้างห้องน้ำค่ะ
อ่าทำยังไงเนี่ยล้างห้องน้ำ
ก็คือเขาตีปากจนแตกเป็นแผลเลือดออกมา เขาชอบพูดเสมอว่าเดี๋ยวเขาจะไปจัดการกับทางที่บ้านมึงด้วยความที่หนูกลัวว่าที่บ้านจะเดือดร้อนนะคะ
อ๋อ
หนูก็เลยยอม
แล้วคุณแม่รู้เรื่องนี้ไหม
ไม่ทราบ
เหรอ
ค่ะเพิ่งมาทราบเมื่อวันที่11
เพิ่งทราบเมื่อวันที่11นี้
ค่ะเพราะว่าน้องตอนประมาณสักวันที่8 9เนี่ยน้องไลน์มา ว่า หนูรักแม่กับพ่อนะไม่รู้ว่าชาตินี้หนูจะทดแทนบุญคุณแม่หมดไหม
ที่ส่งมาให้แม่เพราะอะไรเพราะทนไม่ไหวแล้วเหรอ
ตอนนั้นคิด คือทบทวนมาตลอดว่ามันคิดว่าทนไม่ไหวทั้งร่างกายทั้งจิตใจอะค่ะก็เลยคิดว่าเนี่ยอยากจะจบชีวิตลงด้วยตัวเองเพื่อจะไม่นำปัญหามาให้ทางบ้าน
อ่า อ๋อ ก็เรียบร้อยแล้วคุณแม่นะครับก็เดี๋ยวในการดำเนินคดีเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะคุณแม่นะเพราะว่าทั้งผมทั้งผู้การนะท่านผบ.ตร.ก็สั่งมานะครับนะว่าให้ดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเป็นธรรมนะครับนะไม่ว่าจะเป็น ตำรวจหรือใครก็ตามนะครับนะเพราะนั้นเหมือนกันหมดนะครับในการดำเนินคดีนะบังคับใช้กฎหมายโดยเท่าเทียมกันนะครับนะไม่ว่าจะเป็นตำรวจประชาชนหรือใครก็ต้องผิดก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันนะครับนะเพราะฉะนั้นหนูไม่ต้องไปกลัวเรื่องอิทธิพลอะไรทั้งสิ้นนะไม่มีอิทธิพลนะครับ มีแต่กฎหมายเดียวกันนะครับแล้ว ประชาชนผู้ถูกกระทำต้องรับการดูแลนะครับนะครับเดี๋ยวผมก็หลังจากนี้ก็ไปรักษาตัวให้เรียบร้อยนะครับนะแล้วก็จะได้ไปหางานใหม่นะ ครับนะโอเคโอเคถ้าสงสัยอะไรก็มาหาผู้การเขาได้เลยนะครับนะก็ขอให้มั่นใจในการทำงานของตำรวจนะวันนี้ผมลงมาเองด้วยซ้ำนะครับนะก็ขอให้มั่นใจนะครับนะวันนี้จะไม่มีใครมาขู่เข็นอะไรได้ทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันนะครับ ก็ในเบื้องต้นเนี่ยทางผู้ก่อเหตุก็ให้การรับสารภาพอยู่แล้วนะครับนะเขาก็ให้การรับสารภาพว่าเขาทำจริงนะครับนะแต่ว่าจากการที่ผมดูใบแพทย์เนี่ยเขาได้ไปรับการรักษาตัวมานะครับนะในเรื่องของการที่เขาไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้จากที่ผมดูใบแพทย์นะครับนะใบแพทย์ก็ระบุเขียนหมอเขียนไว้ว่า เจ้าตัวเนี่ย มีอาการที่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้เป็นระยะระยะนะครับนะ
แสดงว่ามีอาการทางจิตเวชหรือเปล่าคะ
ก็ส่วนนี้เขายังไม่ได้ไปหาหมอจิตเวชนะครับเขาไปพบแพทย์แล้วก็อยู่ระหว่างการรักษานะครับนะส่วนนี้เนี่ยเมื่อกี้ผมก็แนะนำเข้าไปนะครับว่า จากนี้ไปเนี่ยหนึ่งขั้นแรกเนี่ยเมื่อกรมนภาค 4 ส่วนหน้าส่งตัวกลับมาแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องไปรายงานตัวทางต้นสังกัดนะครับก็คือกองบังคับการตำรวจสันติบาลนะครับนะเพราะฉะนั้นเมื่อรายงานตัวต้นสังกัดแล้วเนี่ยก็ต้องรายงานต้นต้องหาคดีอาญาอันนี้เป็นเรื่องการดำเนินการทางวินัยส่วนหนึ่งนะครับนะวันนี้ความผิดที่กระทำเนี่ยก็เป็นความผิดฐานค้ามนุษย์นะครับนะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการตำรวจ ทหารหรือพลเรือนแล้วแต่นะครับวันนี้ ในส่วนของเจ้าที่ตำรวจเราเนี่ยนะครับท่านผบ.ตร.ให้บังคับใช้กฎหมายโดยเคร่งครัดแล้วก็โดยเท่าเทียมกันนะฮะ ทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันนะ วันนี้เนี่ยจากการสอบถามเบื้องต้นนะครับนะเจ้าตัวเนี่ยมามอบตัวเองนะแล้วก็พร้อมกับให้การรับว่าเขาทำจริงนะครับนะแต่สาเหตุที่เขาทำเนี่ยก็ต้องดูในรายละเอียดเอกสารถ้าที่ดูเบื้องต้นเนี่ยเขาก็มีอาการป่วยนะครับนะแต่ว่าส่วนจะเป็นโรคจิตหรือไม่เป็นโรคจิตเดี๋ยวอันนี้เป็นเรื่องของหมออีกทีหนึ่งนะฮะนะเพราะฉะนั้นหลังนี้ไปแล้วเนี่ยเราก็จะสอบสวนปากคำนะแล้วก็จะนำตัวไป ในเรื่องการขอหมายค้นนะเข้าค้นบ้านนะเพื่อดู ร่องรอยต่างๆดูเครื่องไม้เครื่องมือที่เขาใช้นะครับก็ มีมติในการสอบสวนคัดแยกเหยื่อแล้วนะครับนะยืนยันว่าเป็นความผิดฐานค้ามนุษย์นะเป็นการที่ ตนเองเป็นข้าราชการอยู่แล้วนะครับนะแล้วก็เป็นการ ข่มขืนใจบังคับใช้แรงงานนะครับแล้วก็บริการมีการแสวงหาประโยชน์นะจากการบังคับใช้แรงงานนะแล้วก็การบริการนะครับรวมถึง นำไปสู่การกักขังหน่วงเหนี่ยวอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับนะแล้วก็ยังครอบงำจิตใจด้วยนะครับมีการข่มขู่นะว่าจะไปทำร้ายร่างกาย ที่บ้านจะไปทำร้าย แม่ญาติพี่น้องที่บ้านนะก็ทำให้ ผู้เสียหายเขากลัวนะครับเหล่านี้ก็เป็นการ ครอบงำจิตใจเขานะฮะทำให้เขาเกิดความหวาดกลัวนะครับนะเพราะฉะนั้นเหล่านี้ก็เป็นความผิดฐานค้ามนุษย์ทั้งสิ้นนะครับ